PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ OCS ห่วงใยคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SatAnswer ฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเราสองคนหน้าเก่าๆ
ครับผม
แต่บรรยากาศใหม่มากนะ
ไม่ใช่ Talking Tech ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ นี่โอ้โหนะดูข้างหลังนี่นะ
โอ้ ครับผม
เรียกว่าคฤหาสน์ดีกว่า
เขาเรียกเลยทีเดียว
และวันนี้แน่นอนครับ
ครับผม
เรามายืนกันอยู่ที่ตรงนี้ที่ถนน
จ้ะ ครับผม ร่มเกล้า
ล่มเกล้า เรามาซอยอะไรฮะ
ซอยบึงขวาง
นี่และวันนี้เรามาทำไมครับนะ
ครับผม อ้าว <laughs> ก็มาดูหน้างานเขาเรียกว่าศึกษาดูงานจริง
เพราะว่านะโทรบอกผมว่าเฮ้ยต้องมานะต้องมานะดูงานจริงอะไรครับเกี่ยวกับ
ก็คือกล้อง OCS
จริงปะเนี่ย
ปกติเนี่ยใช่ปกติเพื่อนช่างของเรานี่คือจะกลัวงานใหญ่ๆ งานที่มันดูแล้วจะต้องเดินกว้างๆเช่นโรงงาน
ใช่
บ้านใหญ่ๆ
ใช่
บ้านจัดสรรอะไรต่างๆ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ย กลัวเนี่ยเรามาดูวันนี้ว่าทำไมช่างของเราเนี่ยซึ่งไม่เคยติดกล้อง
ไม่เคยเลย
มาถึงก็ติดงานใหญ่เลยที่เห็นนี่คืองานฝีมือของเขาเลย
นะธรรมดาแล้วเนี่ยเท่าที่เราอธิบายเรื่องของ
ครับผม
OCS กันเนี่ยจนเขาเข้าใจไปแล้วว่าใช้ตามบ้าน
ครับ ใช่
ดูแค่จุด2จุดก็ทั่วบ้านแล้ว
อันนี้ก็บ้าน
อันนี้ก็บ้านนะแต่บังเอิญว่ามันเป็นแบบ
มันใหญ่ <laughs>
โคตรละบ้านเลยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาลงคือระบบใหญ่เลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ใช่
และวันนี้ทั้งช่างทั้งเจ้าของรออยู่ข้างในใช่ไหมนะ
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ๋อผมมาทำไมครับนะ
ก็ไปดูว่าเขาทำกันยังไง
อ๋อ
นะครับ
จะได้เอามาให้คุณผู้ชมดูนะ
ใช่ใช่
เพื่อนช่างอาจจะยังแหยงแยงกลัวๆโอ้โหงานระบบใหญ่โตกลัวรับผิดชอบไม่ไหว
ครับผมใช่ ใช่
เงินทองทั้งนั้นคุณผู้ชมเอ้ยเนี่ยดูดิเพื่อนช่างของเราใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับผมนี่
แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะแบบว่าเอ้ยกำลังจะติดหรือติดไปแล้ว
ใช่ ใช่
หรือจะยังไง
ติดเถอะ
วันนี้ 10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นอย่างที่บอกเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าระบบใหญ่ของ
<laughs> ครับผม จ้ะ
OCS ที่ติดโดยช่างมาตรฐานของ PSI เป็นยังไงบ้างนะ
ไปดูกันไป
นำทาง เขาอยู่ไหนอะนะ
โน่นโน่น
เหรอ
วันกว้าง
อยู่ในสวนเหรอ
ไม่ใช่ต้องโทรเรียก
ยังนะ
นี่ไงนี่ไงถึงแล้วนี่พี่วัด
อ้าว
เอาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่วัด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับ
พี่วัด จากร้านพลวัตดีไซน์และบริการหาดใหญ่เลยนะนี่
เอ้าอยู่หาดใหญ่แล้วมาที่นี่ได้ไงอะนะ
ก็เขาลูกค้ามั่นใจก็เลยเรียกใช้บริการมาถึงนี่เลย
อ๋ออันนี้คือเมื่อกี้เห็นยืนเช็คอยู่นั่นคือเช็คภาพ
เช็ค มุมกล้องหน่อยครับมุมกล้องว่ามัน
อ๋อ
ได้ฉากไหมประมาณนั้น
ไหนฮะไหน
นี่
คือดูในนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ดูได้ดูได้ครับดูได้ตอนนี้เจ้าของบ้านยังไม่ปลดรหัสทีครับ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ยังใช้ได้อยู่
<laughs> ยังไม่เข้ารหัสเฮ้ยคืนเขา
โอเคครับได้ ครับผม
นี่ก็มือไวจริง
ครับผมอันนี้คือพี่วัดที่เป็นพระเอกของเรื่องของเราใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผมครับผม ใช
ค่รับครับ
ใช่ใช่
วันนี้ น้าบอกว่าพี่วัดนี้เป็นงานแรกด้วย
งานแรกที่ไปอบรม PSI มาเลย
งานแรก นี่
ของกล้องนี่เหรอ
โอ้โห
ใช่บอกน้องเจี๊ยบบอกว่าไม่ต้องรู้จัก เรื่องช่างเรื่องเทคนิคก็สามารถติดตั้งได้ของ PSI
นี่
พี่เลยกล้าตัดสินใจ
โอ้เป็นไง เป็นไง
ตัวจริงฮะ
ตัวจริงนะ
ตัวจริง
แล้วน้องเจี๊ยบบอกว่าน้องเจี๊ยบบอกว่าถ้าว่ารู้เรื่องกล้องแล้วไปคุยกับน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบจะไม่รู้เรื่อง
ครับ
ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่เลยดีกว่า
โอ
อ๋อเริ่มเรียน้รู้มาด้วยกัน
ผมก็เลยมา ใช่ใช่
เห็นไหมครับ
วันนี้เป็นโอกาสของพี่วัดแล้วครับถ้ามีปัญหาอะไรติดขัดนี่ถามคนนี้ได้เลยเกี่ยวกับกล้อง
วันนี้จะต้องมาถามพี่เขาแล้วล่ะเพราะว่าพี่เขาติดตั้งขนาดนี้
แน่นอน ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเทคนิคนี้
ครับผม
อะไรก็ตามถ้าเหลือกินเหลือใช้นี่
<laughs>
เอาเป็นว่าเราแบ่งหน้าที่กันนะนะ ถามก่อนเลย
ได้
อันเนี้ยติดทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
20 ตัวครับ3 ชุด
20 ตัว
3 ชุด
OCS 82 แล้วก็ 41
ครับ
อ๋อ
แต่จะสังเกตนะว่าไม่เห็นสายที่เดินระยงระยางเลยนะ
ไม่มีครับแล้วก็เจ้าของบ้านเขาวางแผนไว้ก่อนแล้ว
งานที่นี่ โอ
แล้วก็เขาจะติดกล้องพอดีพี่บอกเอ้ยหยุดก่อนอย่าเพิ่งติดรอ
้ ครับผมนี่
PSI ผมรู้ข่าวมาแล้ว PSI จะออกกล้องวงจรปิดมาตัวใหม่ผมเลยก็สั่งเพื่อนหยุดก่อน
ครับผม ครับผม แล้วพี่วัดทำไมถึง เรียกว่าทำไมถึงมั่นใจว่าจะติดได้ทั้งที่ยังไม่เคยติดมาก่อนเลย
อันนี้เป็นระบบใหญ่มากนะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
ระบบใหญ่
ก็พี่ไปซื้อตั้งไว้ที่บ้าน3 วันก่อนเดินทางมาเนี่ย
3 วันคือทำใจก่อน
เอา robot ทดลอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอา
ทดลองก่อน
robot ทดลองก่อนแล้วก็เข้าไปที่
ระบบทดลอง
PSI สาขาใหญ่ก็ไปเช็ค
ครับ
อ๋อ
ระบบดู
ครับก็เลยมาลงระบบนี้
ใช่ครับ
20 ตัว
20 ตัว
โอ้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วยังครับพี่
99%
99% แล้ว
99%
ดังเก็บนิดหน่อยนิดหน่อย
อีกหนึ่งเหลืออะไร นิดหน่อยใช่ไหมฮะอันนี้ที่ไม่ต้องเดินสายเลยใช่ไหมนะ
ครับ
ก็เป็นส่วนเดินสายแต่เราไม่เห็นสาย ก็คืออย่างที่พี่เขาบอกว่าวางแผนไว้ดี
วางแผนไว้ดีมาก
ก็อย่างว่านะโอ้ยบ้านระดับนี้ไปเดินสายระยงระยางนะครับทีนี้อยากรู้
ครับผม ใช่ ใช่ใช่
detail ครับพี่วัดครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย20 ตัวเนี่ย ใช้เวลากี่วันเริ่มอะไรยังไงครับผมอยากรู้ครับ
วันแรกมาไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
เพราะว่าต้องไปหาตัว balance ก่อน
อ๋อ
เพราะว่ากล้องที่ได้มากับที่อุปกรณ์ที่เตรียมมาจากหาดใหญ่มันไม่ตรงกัน
ครับผม
คืออันเนี้ยเป็นคนรู้จักกัน
เออ ใช่ใช่ใช่
อื
คนรู้จักกันคนรู้จักกันนี่โอ้โหอันนี้เป็นกรณีน่าสนใจมาก
ม ครับผม อัน
เออ
เลยนะ
นี้คือสำคัญเพราะว่าถ้าเสียชื่อนี่เสียเพื่อนเลยนะ
ใช่ ใช่
ใช่
เออ
ใช่ใช่
<chuckles> นะครับ
แล้วพี่ก็มั่นใจว่า PSI พี่ได้ศึก
อืม
คลุกคลีมาก็หลายปีก็โอเค5-6
ครับผม
ปีก็จะอยู่ก็มีปัญหาเราก็สอบถามเทคนิคอะไรก็คือ
ครับ
อืม
ตลอดแล้วอีกอย่างหนึ่งเขามั่นใจคือรับประกัน2 ปีเปลี่ยนตัวใหม่เลย
นี่เป็นไง
นี่ จากวันที่ยังไม่ได้เริ่มทำจนตอนนี้ 99% แล้วเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่วันฮะ
<laughs> เออ พี่ติดตั้งจริงๆ4 วันครับ
อืม 4 วัน
4 วัน
4 วันแล้วก็หาระบบอีกวัน2
พื้นที่เยอะ
วันก็พี่ตื่นตี 3อ่ะนอนไม่หลับก็นึ่งไปนั่งทำระบบด้านบนพอ
ครับ
อ๋อ
ตอนเช้ามาก็ลงข้างล่างเลยข้างล่าง
โอ
ครับอื้ ม
มันก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะ
ใช่
อ่า
พี่วัดครับในระบบที่มันใหญ่ขนาดนี้ใน
ครับ
อืม
เวลาแค่4วันเนี่ยสามารถติดเรียกว่าเสร็จแล้วก็ยังได้เลยเนี่ยนะฮะ
เออเรียบร้อยแล้วอะ
มีอะไรที่น่าประทับใจเล่าให้ฟังบ้างไม่ใช่อะไรแบ่งปันให้กับเพื่อนช่างที่แบบว่า
ครับผมใช่ที่ยัง
ไม่เคยทำเลย
ยังกล้าๆกลัวๆอยู่
โอ้โหพอเห็นบ้านหลังขนาด
อืม
ไม่กล้าแล้ว
นี้ใครไม่แหยงแล้วนะใช่ไหมฮะไหนลองแชร์ให้เพื่อนช่างเราฟังหน่อย
อาใช่ครับผม
ก็คือ
ครับ
PSI นะครับสินค้าติดตั้งไม่ยากเลย
ครับ
ไม่ยากแต่เนี่ยพี่คิดว่าขนาดพี่ยังไม่เคยรู้เรื่องกล้องวงจรปิดเลยแต่
อืม โอ
ครับ
พี่ก็สามารถทำได้
้ ครับ
พวกเมื่อก่อนที่ร้านพี่ที่ในหาดใหญ่นะพี่ไปจ้างช่างเงินมาติด
อืม
มันมีปัญหาเรื่อง ดูผ่านมือถือไม่ได้หลุดบ่อยมาก
อ๋อ
เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมนะ
ครับผมใช่ๆ
เซิร์ฟเวอร์ และพอของ PSI เขาบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยพี่ก็สบายใจเลยบอกคุณกระจรว่าเอ้ย
ใช่อืม อืม
สบาย PSI
ครับ
คือผมการันตีเพราะผมอยู่กับ PSI เหมือนว่าคน PSI เลยก็
นี่
เขาก็เชื่อใจตรงนั้น
อืม ครับผม
ก็ถามย้ำหลายครั้งว่า แน่ใจไหมบอกแน่ใจถ้ามีปัญหาคือ
ครับ
ผมการันตีอยู่ว่าผมอยู่ใน PSI ด้วยเหมือนกันคือก็เหมือนครอบครัว
อืมใช่
PSI อ่ะ
นี่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอ้นี่ฮะนี่ฮะ
<chuckles> โอ้โฮ
เขาก็คือไว้วางใจ
ดี
ครับ
ครับผมเออ
นะฮะ
แล้วก็ความคมชัดก็เช็คดูกับเทียบกับยี่ห้ออื่นๆเขาก็โอเคผ่าน
อื
ครับ
ม ครับผม
เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่เขาบอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูว่าอยู่ตรงไหนบ้าง 20 จุดนี่นะฮะในอาณาบริเวณนี้ใช่ไหมพี่
เออ ใช่
ครับครับ
ยังไม่เกี่ยวไปถึงโรงงานนู่นนะ
โรงงานไม่ยังไม่เกี่ยว
ๆครับคือจะ
โอ้คุณ
อนาคต
สังเกต
ผู้ชมเอ้ย
อนาคตจะมี
นะฮะ
ออเดอร์ต่อแต่ว่าตอนนี้หยุดไว้ก่อน
เออ เออ <chuckles> ดูจะสังเกตดูเราแทบไม่เห็นกล้องเลยนะเพราะเก็บเสียเรียบร้อยเลยนะครับเออ
ครับผม นะฮะ ใช่ นี่อ่ะโอ้โห แบบ สุดยอดอะ
เออ
แต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไอ้นี้มันยังแค่ส่วนหนึ่งนะ
ครับผม ใช่
แล้วไปคุยกับเจ้าของบ้านด้วย
เออนี
เดี๋ยว่บางทีเราอาจจะกันพี่วัดออกมา
อาครับไม่ต้อง <chuckles>
แบบว่าสัมภาษณ์แบบเจ้าของบ้านคือแบบว่าไม่ให้มายืนกดดันกัน
เอาเลยเออ
<laughs> ได้
โอ้
<chuckles>
ได้ได้ได้
โถนะระบบใหญ่ขนาดนี้
ไม่กดดันหรอกเขาเพื่อนกันเออเขาซี้กัน
อ๋อเหรอ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะพี่วัดจะพาเราทัวร์ระบบใหญ่ๆของ OCS แบบนี้นะฮะ
ครับผม อืม ครับ
จะเป็นยังไงบ้างติดตามช่วงหน้า
ครับ
โอไฟให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้
โอ้โห สวัสดีสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผม ครับ
ไม่ใช่ นี่พี่กระจรเจ้าของบ้าน
พี่ขจร
ครับผม
พี่ขจรนามสกุล
ถนอมจันทร์ครับ
อ๋อ
ถนอมจันโอเค
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอเคนะ
เออโอเคโอเค
ถนอมจันนะครับผม
ครับผม
อันนี้คือเจ้าของบ้านที่เลือกใช้ OCS ถามความรู้สึกของเจ้าของบ้านดีไหมนะ
อืม เออใช่ใช่ใช่
เราถามช่างไปเยอะแล้วนะ
ครับ
หลังจากติด OCS ไปแล้วครับพี่ครับแหมผม
<laughs> พี่กระจร
ใจขึ้นประอยู่เลยเลยนะครับผม
เออ
หลังจากติด OCS ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับเพราะกล้องมันค่อนข้างกระทัดรัดดี นะครับแล้วก็ติดค่อนข้างจะง่าย
อืมครับผม ครับ
ครับ
นะครับแล้วรูปร่างหน้าตาก็สะสวยดี
อื
อืม
มการใช้งานเป็นไงบ้างครับ
นะครับ
การใช้งาน
การใช้งานนี่ ช่วงแรก
ครับผม
นะต้องติดตั้งก็โอเคนะก็คือทุกอย่างคมชัดดี
อืม ครับผม
นะครับแต่ระยะยาวเนี่ย ก็
อืม
เชื่อมั่นใน PSI ว่าคุณภาพน่าจะดี
อืม โอเค
ถึงได้เลือกติดของ
อืม
PSI
เอา
ครับ อันนี้ที่เลือกติดนี่เพราะว่าเพื่อนบังคับหรือว่า
ไม่ส่วนหนึ่งก็คือผมก็ดูอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ดีเพื่อนก็ทำอยู่
ฮะ
นะครับก็เพื่อความปลอดภัยเวลามาติดก็ผมไม่ก็ได้อยู่บ้าน
อืม
อ๋อเหรอครับส่วนใหญ่ไม่อยู่ช่วงไหนครับผม
ครับ เกือบจะทั้งวันแหละเพราะส่วนมากก็ไปทำธุรกิจที่อื่น
โอ้ เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนนะครับผม
ไม่ ไม่ต้อง
หลังใหญ่จังเลย
ถาม
OCS รวมใจคุณ
เออ
อ๋อ มีกล้องแล้วโอ้อดเลยนะอดเลยผม
เอออดเลยไม่ใช่
อดเลยผม
จะมาเยี่ยมใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
แล้วบ้านหลังนี้อยู่กันทั้งหมดกี่คนนะครับพี่
4 คนครับ
โอ
4 คน
ครับ
้
มีกี่ห้องครับนี่
ใหญ่
ก็ข้างบนมีแค่3ห้องนอน
โอ้โห
โอ้3 ห้องนอนเหรอครับ
ครับ
ห้องเท่าไหนวะเนี่ย แล้วการสร้างเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็นไงบ้างพี่การ
ก็ประมาณ3 ปี
โอ้3 ปีเลยเนาะโอ้
ครับก็สร้างไปเรื่อยๆ
โอ
นะไม่ได้เร่งไม่ได้รีบนะ
้ ครับดูแล้วงานละเอียดมากนะแสดงว่าค่อยๆทำจริงๆเห็นว่าพี่กระจรนี่ปานีตมากเลย
ใช่ ทุกอย่างเลยนะฮะนี่ดูไม่ว่าจะเป็นสระนุ่นสระน้ำแต่มันจะสวนทางกัน
อืม ใช่ อ่า
3 ปีใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ติดระบบกล้องวงจรปิด
4 วันอืม
4 วัน 4 วัน
ครับผม
แล้วไม่ใช่แค่ตรงที่เราเห็นด้วยนะฮะ
อ่า
ที่เรานั่งอยู่นี้เป็นเรือนรับรองใช่ไหมฮะ
เป็นเรือนรับรองครับ
เอาไว้รับแขกใช่ไหมฮะ
เอา
ใช่ครับ
อันนี้ติดตัวนี้ด้วย
ใช่ครับตัว robot ด้วย
ตัว
โรบอทอืม
อ๋อ มีเซ็นเซอร์อยู่ไหมฮะ
มีครับเซ็นเซอร์เขาจะเปิดเมื่อไหร่เปิดประตู
ติดตรงไหนครับ ครับ
นะฮะเซ็นเซอร์ก็จะดัง
เนี่ย
อ๋อ
นะครับแล้วก็มันก็จะส่งข้อมูลเข้ากลับไปที่
อ๋อ
มือถือ
มือถือ
โทรศัพท์มือถือ
อืม
อ๋อ
นี่ไง
ครับเนี่ยได้ยิน
มีผู้บุกรุกมาแล้ว
เออ นี่ไง เสียงใคร เสียงใคร
ครับผม
คุ้นๆนะ
นี่เลยนี่เลยฮะ
เออ
แล้วตรงไหนที่เน้นเป็นพิเศษบ้างไหมฮะในจุดบ้านเนี่ยที่ในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าอะไรเงี้ย
เอา
ความปลอดภัยก็คือหน้าถนนหน้าประตู
โอ้
นะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้าน
อืม ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เรือนรับรองที่เพื่อนๆก็จะมาบ่อย
อ๋อ
อื ม
ๆนะครับก็ตรงนี้
แล้วตรงชั้นบนนี่พวกทรงพวกเซฟนี่อยู่ตรงไหนครับผม
ไม่บอก
ครับผม
ไม่
ครับ
มึงก็จะ
<laughs>
ยกอย่างเงี้ย
จะขึ้นไปยกไงยกไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวหรอกนะ
ยกไม่ไหวเออต้องหลายคน
ยกไม่ไหวหรอก
อ่ะถ้าไหนๆก็ถามแล้ว
ไม่ได้ เออเออเออ
พี่วัดก็บอกแล้วว่าโอ้ระบบใหญ่เขาอยู่ข้างบนเลย
ครับ อ่า
เราคนไทย
เออ
เข้าตามตอกออกตามประตู
ใช่
ให้เจ้าของบ้านก็พาไปดีนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ฮะเห็นบอกว่าข้างในนี้อลังมาก
วันครับ
ก็ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา
ไม่ถึงกับอลังมาก
ธรรมดา
ผมชอบท่านมากเลยนะครับผมนี่คนรวยจริงเขาจะแบบทำตัว
ครับ เออใช่
ธรรมดาเอาละฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้นะครับก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับถึงที่มาที่ไปเนาะของการติดกล้อง4
อืม ครับ
วัน
เออ4 วัน
แล้วเมื่อกี้เราฟังแล้วว่า3 ปีบ้านหลังนี้
สร้างบ้าน
ติดกล้อง4 วันนี่แล้วก็รู้สึกว่าทางเจ้าของบ้านนี่ก็จะ
<laughs> ใช่
happy ด้วย
ครับผม
แต่พูดเองนี่เดี๋ยวจะหาว่ามันก็เขินๆปากนะพี่กระจรครับช่วยพูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับตัวสินค้า
เออ ใช่
OCS ตัวนี้หน่อยครับ
ถามถึงความประทับใจอย่างที่เรียนตั้งแต่แรกนะฮะก็คือรูปร่างไม่ใหญ่เทอะทะ
อืม
นะฮะอันที่สองในส่วนของหน่วยความจำตัว memory มันนะฮะ
ครับ อืม
ก็ไม่เหมือนรุ่นเก่านะดูแล้วมันทันสมัยดี
อืม อืม
น่ารักดีและสวยงามดีนะ
ครับ
แล้วก็มันไม่ใหญ่กระทัดรัด
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็สะดวกในการเก็บ
อืม
และพูดถึงช่างของ PSI หน่อยนี่เป็นช่างมาตรฐานของเรานะ
เออเชิงมาตรฐานเออ
ฝีมือเขาเป็นไงบ้างครับ
ฝีมือก็โอเคก็รู้จักกันมาก่อน
ครับ
อืม
นะครับก็เห็นอยู่ว่าเขาทำงานที่ต่างจังหวัดเป็นยังไง
ครับ
นะ
อืม
เราก็เชื่อมั่นนะแล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยก็คือก่อนติดผมก็บอกไปแล้วว่า
ครับ
อืม
ผมขอละเอียดหน่อย
อ
อื
ื
นะ
ม
ม
เพราะในส่วนบ้านผมทุกอย่างเนี่ยผมเก็บละเอียดทั้งหมด
อื
มากมาก
ม
มากมากๆฮะแทบทุกจุด
ครับผม
ใช่ใช่
เลย ถามพี่ขจรนิดนึงอันนี้อยากรู้ส่วนตัวจริงๆ
เออ
พี่ขจรครับในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหช่างนี่แทบจะขี่คอกัน
อืม
ทำไมต้อง import มาจากหาดใหญ่ครับ
ความไว้ใจ
อื
โอ้
นะครับ
ม
โห
ใช่ใช่
นะอย่างน้อยก็คือเพื่อน
ครับ
นะฮะ ใช้เพื่อนสะดวกกว่า
อ
โอ
นะครับ
ื
้
ม
ก็เรื่องราคาติดตั้งเราไม่ได้เกี่ยงอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยเอาคนที่เราไว้ใจ
อืม ครับ
นะครับเพราะเราติดเสร็จแล้วเนี่ย
นี่
ถ้าเป็นคนนอกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
เออเออเออ
เพราะเขารู้รายละเอียดทั้งหมด
เออ
เออใช่ใช่ใช่
โหอันนี้สำคัญนะเออ
ถูกไหม
ครับ
ครับผม
จริงจริงจริงฮะ
ตรงนี้ผมให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่า
อืม
ครับผม
เพราะงั้นถ้าเราใช้เพื่อนเนี่ยคนอื่นก็ ไม่มีสิทธิ์รู้
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าหายไปก็ พี่คนเดียว
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ต้องสืบเลย
<laughs> คือมูลค่าเพิ่มเห็นไหมว่าจริงๆแล้วมูลค่าเพิ่มของช่างเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามาลดราคาแข่งกัน
เออ อย่างที่นาพูดนะมีประเด็นมากๆนะครับ
ใช่ เออใช่ใช่
ทุกท่านครับ
ครับ
ท่านที่เป็นช่างอาจจะดูอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
นี่เป็นอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกอะตอนนี้กลายเป็นว่าลดราคาแข่งกัน
ครับ อ่าใช่ใช่แล้วคุณภาพก็ไม่ได้อืม
ลด จนสุดท้าย อยู่ไม่ได้สักราย
ใช่ใช่
เพื่ออะไรครับเราจะตัดชิ้นส่วนของเราทิ้ง
อืม
เพื่อไปแข่งกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างคือความไว้ใจ
ใช่ ครับ ใช่
มูลค่ามันอยู่ตรงนี้
มากกว่าเออมากกว่าเงินเยอะอืม
มูลค่ามันอยู่ตรงนี้ นะฮะโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งพี่ขจรนะครับแล้วก็พี่พลวัฒน์
นะครับ ครับผม ครับผม
นะครับที่พาทัวร์
พิวัตร
บ้านหลังนี้แหม ช่างเป็นอะไรเดี๋ยวจะทัวร์กันต่อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดเวลาซะแล้วคุณผู้ชมครับก็คงจะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีเคสหน้าที่น่าสนใจกว่านี้อาจจะมีบิ๊กบึ้มกว่านี้ก็ได้นะ
เออ ครับ อืม ครับผม
หรือว่าอาจจะเป็น
เคสอื่นๆอ่า
บ้านหลังที่3 ของท่านก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะ
หลังเดียวพอแล้วครับ
หลัง
หลังที่สองไม่ต้องหลังที่
มีหลังเดียวใช่ไหมครับผม
เออพอแล้ว
สามหลังที่สองก็ปัญหาแล้วครับ
อ๋อครับผมครับผม แต่ก็มีโรงงานตรงนี้อีกแต่บ้านมี
ครับผม
เออ
หลังเดียว
ครับผมฝั่งโน้น
อ๋อ
เออ
ผมก็ติดนะกล้อง60กว่าตัว
เออ
โอ
แต่ไม่ใช่ของ PSI
้
อ่าครับผมครับผม
นี่คือรุ่นเก่า
อ๋อ
นะกำลังมองอยู่ว่าอยากจะเปลี่ยนเหมือนกันก็คุยกับเพื่อนอยู่ที่ PSI ว่าจะลดราคาให้หรือเปล่า
โอ้ ครับผมแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
<laughs>
คุยกันเลยนะครับ
<laughs>
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเทปหน้าฮะเรามาดูกันว่ามีเคสที่น่าสนใจแบบนี้หรือเปล่าแล้วผมกับน้าเล็กก็จะตามไปแบบนี้แหละฮะเพราะว่าถ้าเป็น
อืม ครับผม ใช่ใช่
ระบบ OCS คืออยากให้เข้าใจจริงๆไม่ว่าจะเป็น คุณเพื่อนช่างหรือคุณผู้ใช้ก็ตามแต่นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับทั้งสองท่านครับสวัสดี
อืม ถูกต้อง ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนครับเทปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโดม
อ๋อเป็นโดมก็คือ
สามารถมองเห็นห้องนี้ทะลุไปถึงด้านนอก
มองมุมนี้ โอ้ถึงข้างนอกเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
ก็ค่อนข้างจะชัดเจน
ชัดเจนนะฮะโอ
ครับ
้